สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Konggang Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มันมีอีเวนต์นะครับเซอร์ไพรส์ Normal Gacha นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับ สี่ทุ่มจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับ จะมีเจ้าเอ็ดเวิร์ดเรือถังโอ๊กนะครับ ก็คือร่าง เจ็ด ดาวนั่นเองนะครับ ของเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำลึกลับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มสักทีแล้วกันนะ โอเคนะครับ มาลองดูว่าจะได้ไหมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Happy Birthday ให้พี่นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคเราลองดูแล้วกันนะครับ ห้าบวกหนึ่งเลย อ้าวคะแนนมิตรภาพไม่พอ <laughs> ปล่อยหาซะงั้นนะครับ โอเค เข้าไปรับคะแนนมิตรภาพก่อนแล้วกัน เอาอันนี้อ่านะครับ ทุกวันนี้ก็ดีหน่อยนะครับ มันแยกระหว่างคะแนนมิตรภาพกับของขวัญทั่วไปนะครับเวลากดรับจะได้ไม่ต้องจำเป็นต้องกดรับขนนกมาให้หมดนะครับ มาลุ้นกันนะครับ จะมาสักตัวไหม สำหรับคนที่เล่นใหม่ที่ยังไม่มีเอ็ดเวิร์ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ที่น่าลุ้นนะครับ น่าสนุกนะครับ อ้าว สกอต แฟรงกี้ เจมส์ เซ็กซี่ แฮมจอมเตะ อเล็กซ์ <laughs> อ่าลองดูอีกครั้งแล้วกันนะครับมันสุ่มได้สองครั้งนะ มาไหม สตีฟ อ้าว มาตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห เข้าอยู่นะครับ เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ อู้ได้ชีชิด้วย ชีชิก็เป็นตัวที่แบบสมัยก่อนนี่โหดมากเหมือนกันนะ หมดยัง ลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า โอเค หมดสิทธิ์แล้วนะครับ ถือว่าได้มาตัวหนึ่งนะครับ ได้มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับถือว่าไม่หลอกลวงนะครับ โอ้ยถือว่าผ่านนะฮะ ถือว่าไม่หลอกลวง เดี๋ยวผมมาดูที่ห้องทดลองหน่อยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไร อ๋อ อันนี้ผมสร้างนี่ไว้ อ๋อ ผมรู้แล้วนะครับ ผมว่าผมจะแปลงร่างเจ้า เจ้าไอ้นี่นี่กว่านะฮะ บราวน์นักเตะของผม นี่ไง ผมว่าจะแปลงร่างเจ้านี่ อืม ล่าสุด ล่าสุดเดี๋ยวผมขอยัดให้มันเป็นร่างอันนี้เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้เกม Line Rangers ก็นิ่งๆนะ ไม่ ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มี ยังไม่มีตัวละครใหม่แบบมาในช่วงกลางเดือนนะครับ ก็คงต้องรอแบบต้นเดือนเลยนะครับ เดือนหน้าคงมีตัวใหม่มานะครับ อ่ะ นะฮะ เดี๋ยวลองแปลงร่างเจ้าบราวน์นักเตะก่อนดีกว่านะครับ โอเค ใช้เงิน สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แปลงเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ที่น่าสะสมนะครับ มันเป็นเจ้าบราวน์ที่มาในช่วงของบอลโลกนะครับ มาในช่วงบอลโลกนะสำหรับตัวนี้ อ่านะครับ อันนี้ยัดเลยแล้วกัน ยัดเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวพวกนี้ก็ไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ ผมมีร่างแปดดาวอันต้าแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้มีร่างแปดดาวอันต้าหมดแล้วนะครับ โอเค จับยัดไปเลย ตัวนี้มันโจมตี โจมตีปกติ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้า แต่ความจริงมันก็ไม่ ไม่ได้เทพอะไรมากมายนะ แต่ก็ปั้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอยากได้มานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลาได้ปั้น ไม่มีโอกาสได้ปั้นมันนะครับ โอเค ในที่สุดก็เวลเต็มแม็กร้อยแล้วนะครับ อ่า นะฮะ เต็มแม็กร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง อ่ะ อัปเกรดไม่ได้แล้วครับ มันสุดแล้ว เดี๋ยวหาอุปกรณ์อะไรแบบเด็ดๆมาติดให้หน่อยดิ บราวหมวกเหล็กนี่มันสายคลิป้อมเลยนะ สายคลิป้อมเนี่ยผมติดปืนอีวาเลยไหม นะ น่าจะ น่าจะจี๊ดเหมือนกันนะ ติดปืนอีวาไปเลยกันนะครับ อ่า นะฮะ ปืนอีวาไปเลยนะครับ ปืนอีวา หมวกปีกเมฆนะครับ เอาแบบแรงๆไปเลยนะ อ่า มีคนมา happy birthday ด้วยเว้ยนะครับ ปืนอีวา หมวกปีกเมฆนะครับ แล้วก็แหวนปีกนางฟ้าไปเลยนะ ตอนนี้แหวนปีกนางฟ้าว่างๆสัก สักวงมีไหม โอ้ ใส่ให้ตัวไหนหมดวะเนี่ย โอ้แชมเปญใส่อยู่ เจ้าลิงคลัชใส่เหรอ บิซ่า โอ้แซนลี่ตัวนี้ใส่อยู่ ถอดมาเลยแล้วกันนะครับ เอามาใส่ให้กับเจ้าบราวของเราดีกว่านะครับ ฟิลเตอร์ร่างเจ็ดดาวนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปพี่ใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนเนี่ย อืม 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 อ้าว เฮ้ย มันยังค้างอยู่นี่อยู่เหรอ เมื่อกี้หาไม่เจออะนะฮะ <laughs> อ่า โอเคนะครับ เข้าไปนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แหวนก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ นะฮะ ใส่ไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นไงนะฮะ ก็ค่าพลังโจมตีก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าจะช่วยทีมได้ไหมนะครับ จะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โห นะฮะ น้องๆก็เข้ามา Happy Birthday ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่เข้ามามา Happy Birthday นะครับ ให้กับผมนะฮะ โอเคนะครับ อ่า ทีมนี้ เดี๋ยวเราเซตไว้ที่ทีมที่สามแล้วกันนะครับ ทีมที่สามมันทีมเลดกิลนี่หว่า เอาเป็นทีมสองแล้วกัน ทีมสองเนี่ย เอายกลงไปเลยนะครับ ลองดูซิว่าเราจะเอามันมาช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะ ประกบคู่กับแชมเปญเลยแล้วกัน อืม นี่ไงนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับเจ้าบราวน์นักฟุตบอลของเรานะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมลองไปตีที่ด่านพิเศษแล้วกันนิดนึงให้ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวคงมี รีวิวนะครับ อะไรสั้นๆให้ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไป โอ้โห ranger เต ranger เกินนะครับ จับขายเลยดีกว่านะครับ อ่า ขายเลยนะครับ ตัวนี้ คือพวกนี้ผมปั้นจนเต็มหมดแล้วแหละนะฮะ เอามาก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ผมก็ ขายไปเลยนะฮะ ขายผิดตัวไป <laughs> กดขายผิดตัวนะฮะ ถ้าขายผิดตัวนี่ฮาเลยนะ <laughs> ช่วงนี้น้องๆเปิดเทอมกันก็ ตั้งใจเรียนด้วยเลยกันนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ก็ ให้เวลากับการเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ไปลุยกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวหนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น Subscribe นะครับ เดี๋ยวเรามาแจกรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ดูสินะฮะ ว่าจะเป็นยังไง มันเหมือนจะไวนะ แต่มันไม่ <laughs> มันก็ไม่ค่อยที่จะยิงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองเอามันเอามันมาตัวเดียวดูไหม เออ นะฮะ เล่นโดยที่ไม่ปล่อยแชมเปญแล้วกันนะครับ ว่า ว่ามันจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นไม่ปล่อยแชมเปญอีกทีหนึ่งรอบนะครับ อันนี้เล่นแบบปล่อยแชมเปญไปไปหนึ่งตัวนะครับ มันก็ยังตีด่านนี้ได้ชนะแบบง่ายๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อีกครั้งหนึ่งโดยการไม่ปล่อยแชมเปญนะครับ แล้วก็ไม่กดไอเทม ต้องกดไอเทมนะ ถ้าไม่กด ถ้าไม่กดนี่ไม่รอดนะครับ ปล่อยอีกครั้งโดยที่ไม่ปล่อยแชมเปญนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ปล่อยตัวนี้นะฮะ แล้วก็กดไอเทมอมตะนะครับ อ่ะ ยิงดู เนี่ยครับ ได้ประมาณนี้นะครับ มัน มันจะทะลุป้อมไม่ได้นะฮะ ดู เนี่ยครับ มันยิงไม่ ยิงไม่ไหวเท่าไหร่นะ เนี่ย อ่ะ ทะลุป้อมมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ว่าจะ โอ้โห หืม ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องสรุปแล้วก็ต้องมีแชมเปญมาช่วยนะ คือแชมเปญมัน มันยิงทะลุป้อมมากได้มากกว่านะครับเนี่ย แหมอุตส่าห์จะปั้นมาใช้ ช่วยทีมซะหน่อยนะครับ อ่ะ ออก ออก skill อยู่ครับ skill มันจะ stun นะครับ อืม แต่ แต่ skill มัน stun ได้อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ก็ถือว่า พอได้ พอได้นะครับ skill มัน stun ได้อยู่นะครับ น่าจะเอามาใช้งานได้ ได้บ้างอยู่นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ